จากประเด็นดราม่าของสบู่ล้างหน้ายี่ห้อหนึ่งที่เจ้าของแบรนด์อ่ะบอกว่าใส่แร่เพชรลงไปในนั้นซึ่งมีมูลค่าราคาหลายล้านบาทเลยนะคะใส่แร่เพชรลงไปในสบู่ แล้วใครๆก็โจมตีว่า แร่เพชรเนี่ยราคามันหลายล้านบาทนะใส่ลงมาในสบู่เนี่ยซึ่งมาขายในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายได้ยังไงคือทุกคนเราก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าสบู่อะไรอ่ะมันจะทำได้ขนาดนั้นก็เลยไปสืบเลยสิทีนี้ว่าใส่มาจริงหรือเปล่ามีเลขจดแจ้งจริงหรือเปล่าใส่มาแบบอัดแน่นหรือว่าใส่มาแบบมีวิญญาณ เพื่อความมั่นใจดิฉันก็เลยไปสั่งมาแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันให้ดูนะคะ ก็ลองพิสูจน์ดูนะลองเอาไปผ่าแล้วก็มาโดนน้ำนะทุกคน มันก็จะมีแบบความวิงวิงวิง เหมือนเป็นประกายด้วยนะคะ พอเราไปผ่าแล้วก็โดนน้ำแล้วยิ่งส่องไปตรงที่มืดๆนะมันก็จะเห็นความวิงวิงวิงเนี่ยนะคะ แต่ความวิงวิงนี่ก็คือประกายของแร่เพชรนะคะเออใส่จริงๆนะทุกคน แล้วนี่ตาลิกาก็ใช้มาเจ็ดวันแล้วนะ เมื่อก่อนก็จะมีปัญหาทั้งรอยฝ้าตรงนี้แล้วก็รอยสิวด้วยนะคะทุกคน ดูให้ชัดๆนะ ใครที่ยังดราม่าอยู่ว่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะมันมีจริงไหมก็ลองกดในตะกร้าดูนะคะใครที่ไม่เชื่อว่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบมันมีจริงไหมก็ลองกดในตะกร้าดูพิสูจน์ดูนะคะ นี่ตะกร้าของเขานะไปกดสั่งดูได้เลยแล้วนี่ก็เห็นว่าในนี้มีของแถมด้วยนะคะเนี่ยของแถมก็เป็นสารสกัดจากแร่เพชรเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเจ้าของแบรนด์อ่ะเขาจะขายเอาสังคมหรือเปล่านะคะได้กำไรตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ในฐานะที่พี่ขายออนไลน์มานานราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยไม่มีทางได้กำไรเลยนะคะทุกคนใครมีงบหนึ่งร้อยห้าสิบไปกดสั่งเอาเลยนะแล้วถ้าใครมีคูปองส่วนลดนะยิ่งมีส่วนลดไปอีกนะสั่งมันให้หมดสต็อกให้มันหมดโรงงานไปเลยนะทุกคน